โหดซะแบบเนี้ยฉันเห็นฉันก็เข้าใจผิดสิไหนได้ เทเป็นบ้า ฉันเห็นนะฉันอยากจะให้คุณปั๊มหัวใจให้เลย
ดูท่าทางแฟนคุณก็ไม่น่าจะมาแล้วนะ และดูเหมือนคุณก็หายแล้วด้วย
อดีตแฟนเก่าอย่ะแต่ตอนเนี้ยโสด งั้นเอาเลือดฉันไปเลยฉันให้เจาะไปเลย ถือว่าเราหายกัน จะเจาะตรงนี้ก็ได้นะพ่อแวมไพร์
คุณจะรอแฟนคุณที่นี่ก็ได้นะผมอนุญาต
ไม่รอแล้วก็บอกแล้วไงว่าโสด
นี่คุณ
กลับกรุงเทพแล้วโทรกลับมาที่เบอร์นี้ถ้าอยากจะได้ของของคุณคืน
เอามานี่คุณ เฮ้ยนั่นมัน